สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ปาร์ตี้ปีใหม่นะคะ ค่ะ ก็จะมีเส้นเล็ก เส้นบะหมี่ ส่วนเส้นแล้วแต่เราชอบเลยนะ จะเป็นเส้นเล็ก เส้นบะหมี่ เส้นหมี่ เส้นใหญ่ได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วน ผักเครื่องเคียงก็จะมีต้นหอม ผักชี คะน้า แล้วก็ถั่วงอกนะคะ นี่คือผักเครื่องเคียงนะคะ ส่วนเนื้อสัตว์ก็จะมีลูกชิ้น หมูกรอบ หมูแดง หมูสับ หมูนุ่ม เกี๊ยว ค่ะ ส่วนน้ำซุปนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า หัวไชเท้า น้ำกระเทียมดอง ผงปรุงรส น้ำตาลกรวด เกลือป่น ซอสปรุงรส รากผักชีกระเทียมพริกไทย ใบเตย กระดูกไก่ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำน้ำซุปค่ะ หัวไชเท้าค่ะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ กระดูกไก่ค่ะ ใครไม่มีกระดูกไก่ก็ใช้โครงไก่ได้นะคะ หรือจะเป็นกระดูกหมูนะคะ ค่ะ จากนั้น น้ำกระเทียมดองค่ะ ใบเตยค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ผงปรุงรสฟ้าไทยค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลกรวดค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราช้อนฟองออกค่ะ น้ำซุปจะได้ใสนะคะ ช้อน ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็จะชิมดูค่ะ ถ้ามีฟองก็ให้ช้อนออกนะ น้ำซุปจะได้ใสนะคะ ค่ะ จากนั้นชิมดูรสชาติค่ะ ให้ได้กลมกล่อมนะคะ รสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟเบาๆอ่อนๆแบบนี้เอาไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราไปลวกเส้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาประเดิมชามแรกก็จะเป็นเส้นเล็กต้มยำเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะลวกเส้นค่ะ ลวกไม่นานนะคะ เส้นเล็กเขาจะสุกเร็วนะ ต้องน้ำเดือดๆนะคะค่ะ จับดู เนี่ยค่ะ นิ่มแล้วเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ เขย่าน้ำออกให้หมดค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำต้มยำกันค่ะ ตักน้ำซุปใส่หม้อค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ นี่เราเราจะทำต้มยำนะคะ คนให้หมูสับแตกค่ะ ค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ พริกป่นค่ะ ตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ แต่น้ำซุปเราก็เข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ให้ปรุงไปก็ชิมไปนะคะ น้ำปลาค่ะ พริกน้ำส้มค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราชิมดูค่ะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นปิดแก๊สค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ค่ะ จากนั้นบีบมะนาวค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเทใส่ชามก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ น่ากินมาก เราก็จะปรุงชามต่อชามนะคะ ค่ะ จากนั้นเพิ่มหมูนุ่มค่ะ ลวกหมูนุ่มใส่นะคะ หมูต้มค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ ทำทานเองนะคะ พริกไทยค่ะ โรยต้นหอมผักชีอีกสักเล็กน้อยค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ เส้นเล็กต้มยำค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ปาร์ตี้ปีใหม่เสิร์ฟด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ